เลย
วันนี้นะครับเรามากันที่ภูวิลล่าพัทยานะครับทุกคน
ดีครับ น่าอยู่จังเลย เมื่อวานมีคนไหมครับ อืม มีกี่ห้องอ่ะพี่ เตียงทั้งหมดมีกี่เตียงครับ ตลาดไหนนะ
เจ้าพ่อหอลมออกไปข้างนอกไปเลี้ยวซ้ายขึ้นไป
เหมือนต่าง
แล้วก็ซ้าย
เจ้าพ่อหอลม
ไม่ไกลมากค่ะไม่ไกลมันจะอยู่ข้างทาง
โอเค มันต่างจากไอ้ตลาดไอ้นาเกลืออะไรไหมพี่
ต่างกันเยอะของเยอะกว่า
อ๋อแต่ไกล
ของเยอะมาก ไกล
มีมากไหมครับไกลมากไหม
ไม่ได้มากขนาดนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงก็ประมาณครึ่งชั่วโมงได้
<laughs> อ๋อครึ่งชั่วโมงโอเค
ถ้าอยากได้ของเยอะต้องไปนาเกลือเลยของเยอะเยอะเลย
ครับ ถ่านมันพอดีกินคืนหนึ่งไหมพี่
อะไรนะคะ
ถ่านถุงถ่าน พอดีกับย่างคืนหนึ่งไหม
ระหว่างที่รอทีมงานมาบ้านนะครับผมก็จะพาดูภายในบ้านนะครับบ้านหลังนี้จะมี5ห้องนอนนะครับ4ห้องน้ำนะครับอันนี้จะเป็นโซนภายนอกมีสระว่ายน้ำด้วยมีสไลเดอร์นะครับอันนี้จะเป็นห้องนอนชั้นล่างนะครับห้องที่2ครับ นี่ก็จะจุได้4คนเลยห้องนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเป็ดกับกาบนะครับทุกคนนี่ก็จะมีกิจกรรมให้เล่นด้วยมีโต๊ะสนุกมีอะไรระหว่างเราจะออกไปซื้อของแล้วก็พักผ่อนกันสักหน่อยนะครับอันนี้จะเป็นชั้น2 double volume สูงมากเลยนะครับทุกคนกว้างมากอันนี้จะเป็นห้องชั้น2นะครับห้องที่3นะครับบ้านหลังนี้ นะครับห้องน้ำทุกห้องเนี่ยจะหน้าตาคล้ายกันเลยนะครับเหมือนกันอย่างกับแกะนะครับโดยเฉพาะห้องนี้นี่พิเศษมากมีวิวที่สวยงามมากทุกคน เห็นสระว่ายน้ำนะครับโอ้โห อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่4นะครับทุกคน ส่วนห้องนี้นะครับจะเป็นห้องใหญ่นะครับ ห้องใหญ่เตียงเดี่ยวนะครับทุกคน บ้านหลังนี้จุได้16คนแต่เรามีกัน12คนคือเหลือๆเลยครับ
วันนี้เราไปเที่ยวตลาดนาเกลือกันนะคะทุกคน
ก็เอาไม้มานำออก
ยูโรคันข่อย ผลไม้ก็มาซื้อสักสองอย่าง ตัดอันนี้ก่อนนะ เป็นอันมือ อันนี้
เป็นอยู่ข้างในน่ะแม่
คือครบเลยนะ ครบเลยนะ วันนี้ทำเมนูนอกจากย่างไหม น่ากลัวมากแม่
กล้ากินเลย
ฉลามเหรอพี่
หมา
เหรอ
ปลาบึกปลาวาดอยู่นี่
พี่ออยปลาวาน
มากูได้ มองมาถึงมันมาจีขึ้นครับ โอ้ยเอาจ้าหน้ามาแต่โดดน้ำปีนมาเสาไฟ
ปลาโลมาหรือยัง ปลาโลมาหรือยัง
ปลาโลมา
โอ้ยปักเล่นที่ทายพี่โอ๋
พ่นกันน้ำเนี่ย ไอ้พ่นกันน้ำเนี่ย
เอ้ยบ่เป็นหยัง
ไม่ยังตี
นี่เป็นจุดโชว์ใหญ่
อันนี้เชื่อไงเราเชื่อเซฟ
นะครับ ได้ไปเอาไปแล้วมั้งเกือบไปมั้งเอาโลมากันโลมาครับโลมาครับเราส่งมาจากออสลอสแอนเจลิส อ๋อตะกูลครับ เอาหนึ่งสอง